มาถึงแล้วจุดกลับตัว นะครับ น่าจะประมาณ 20 กิโลเมตรหน่อยๆนะมากลับตัวที่ลานปูนตรงนี้ เนาะเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ เตรียมเรื่องน้ำให้กับนักกีฬา เนาะแล้วก็พื้นที่นี่คือห้องน้ำที่จะให้
Checkpoint
หาทีมงานมาทำความสะอาด เพื่อที่จะให้ได้ใช้พื้นที่ให้สะอาดสะอ้าน
แต่ต้องมีเต็นท์ด้วย
นะพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ service รถยนต์ service รถจักรยานที่มีปัญหา
ด้านนี้ service ก็ตั้งเต็นท์แบบพี่ตั้งละตัวหนึ่ง
ของใครของมัน พื้นที่ให้น้ำด้วยเนาะ
สี่ครับเนี่ยก็คือ
ให้น้ำในตรงนี้เลย
ใช่
แล้วก็ มีเต็นท์หนึ่งหลัง กลางที่นี่นะครับ มอบ wristband สัญลักษณ์กลับตัวที่นี่ แล้วก็ปั่นกลับทางเดิม ปั่นกลับทางเดิม นะไปถึง finish ที่เนินมหาชน